มาพี่น้องมื้อนี่อีกแล้วล่ะครับ ลาบงานแต่งครับผมลาบเหนียวลาบครับ ข้าวเหนียวฮ้อนข้าวเหนียวฮ้อน ผักกับกะมี ผักกาดหินบักแตงเผาบักลิ้นไหม้ ลาบกัว
ปิ้งปลาจ้าปิ้งปลา
ปิ้งปลาตะเพียนก่อนอื่นกับสวัสดีซี่ก่อนครับ
สวัสดีจ้า
อภินันท์
สวัสดีครับ
ลูกชายมาหาครับมื้อนี้ครับไปครับมื้อวานเนี่ยครับผม ลูกชายเจ๊แต่ดำมาหาคือกันกับแม่พ่อปยังครับลูกชาย อภินันท์ลูกชายทางอุดครับ
สวัสดีค่ะ
ครับก่อนอื่นกับสวัสดีซี่นะครับมาครับมาพี่น้องมากินน้ำกันเด้อพี่น้องเอ้ยเอา
มาจ้ามา
ปลา
เนื้อ
นี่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  ครับ
ซิมดู ยังซื้อพริกบ่ แซ่บบ่ขมเป็นยังดี กูมักขม
แซ่บ
แซ่บ
สุดยอด นะ กูทำยังไงครับ
เช็คเนื้อตับ
เอาเลย
ผักครับ
แซ่บป่ะครับ สุดยอดครับ
ของมาก
อีกครับยังไงแต่ปากเนี่ย
ขายผ้ากระดานกินกาดเดียว
ครับ มาพี่น้องมา
ปิ้งปลา
ชอบเขาหานะครับ คือแบบนั้นคือ ยังได้กับบอกฮักบัตรเนี่ย บัตรเอ้ย
งามเนาะ นั่งบ่เรียบร้อย เอา
แซ่บป่ะ
จ้าจ้า ครับ
อย่ามาเด้ ไอ้กล่องเนี่ย ทำไมอ่ะ
ปิ้งปลา ปลาสด
เด้อพี่น้องปลาตะเพียนโอ้ย
มัน
ปลายังมามันครับปลาหมูเว้ย
ย่ำนี่เนาะ
กินยังสิเลยกินทอดเจ็ดกินทอดอันเจ็ดครับปลานี่แซ่บครับเนี่ย ครับ แซ่บพี่น้อง
เก็บมันอ่อนนะ
ยอดจริงด้วยไง สุดยอดอยู่ครับเนี่ยครับเนี่ย เนี่ยพี่น้อง มันก็แซ่บกว่า
อ๋อจ้า
นั่งอีกของผม
หาไม่ได้หาเกียร์อยู่เนี่ยหนาว
พี่ที่มึงเลยครับ พี่ เดี๋ยว แนวจริงเลยครับบัดนี้ มักชิงเป็นจังซี่จังซี่ แต่ว่าผมมักร้อยเลือดจะดำแล้วมักสินะ แซ่บไหมครับ
แซ่บครับ
ซ้อมนะแบบ
อภินันท์มาเสียบมันสวัสดีนะ
ยับเขายับเขาเลย
เป็นไง สุดยอด
จ้า
อ๋อ พระเจ้า
หัวสุก
วันเด้อ
หัวสุกก็หอม
คุยครับยังไง คุยให้แต่ตาบังคับยังไงอยู่เนี่ย ตาบังเลยเนี่ย บอกแค่สวมเปิดเบิ่ง สุดยอดปะ
ขมอ่ะ มักขมไหมนี่
มาขมก็พอ นี่ครับ
อังกฤษอะไรไม่เกลือ
มันค่อยดับกินข้าวตัว ลาบบ่เผ็ดบ่อันนั้น
ก็ยำ มันก็ใหญ่เพื่อนจก
แซ่บน้องนะ
มาจ้า ให้กินยังให้กินปลาให้กินเนื้อ แต่ว่าน่าเองมาเองมากินปลาไปแล้ว
มัน
สดดิ
ผมความมันพี่น้อง
ระวังกัน
จากมันอ่อนไปกันเนี่ยครับ มันบ่แข็งขึ้นย่ำหนาฝน เจ็บปะ
แซ่บแซ่บ
เสียบประธานอภินันท์มา ยายสม บอกยายสมมึงเนี่ย
ก็หาแต่ร้านนะ อันนี้ลาบสุกจ้ะหัวสุก
แมว ไปกินปลา เอ้ย มันไม่ยังกินหรอก
ไปไป
น้ำขึ้นกวนครับโอ้ยเสียดายซื้อเอาไว้ซื้อมาเบิดดูพี่น้อง เราซื้อสองตัวทำไมผมไปผมซื้อสามพี่น้องเอามาแซ่ไป ครับ
เก็บแล้วมั้ง แข็งนะ
มาพี่น้องมา ใส่ไปพริกหน่วยครับพี่น้องนี่ แบบนี้เลยครับ ไม่ค่อยสะใจโอ้ยลาบนะครับหอมมีดีพี่น้อง ข้าวมันใหญ่ๆเลยครับนี่ครับ
เขาก็ฮ้อน ตายฮ้อน
ประกาศ จะมา
แซ่บ
สุดยอด ใช่หมักแตง น่าจะนำได้ด้วยเนี่ย เอาเร็ว
ซุป
พี่
พี่
ตรงนี้ไหมเนี่ย ทำยังไงเดี๋ยวเพื่อ FC
ยำ เขาก็ กินไป
พี่น้อง
เรามักเลยกินไป
ผมจะย่างไปมึงอีกเหรอ
มันหนุนกับว่าแซ่บ ว่าแต่ตัวกับว่าแซ่บก็ คันสดๆอย่างเสียมันแซ่บ
มันป่าน้ำมันหมูพี่น้องป่าที่ยังไม่มามันกันแค่ เนี่ย เขาไม่ป่ามันดีๆป่ะ
เนื้อ
เนื้อหวาน
หวาน เลยกินปลา
อุ้ยบ้าน โอ้ยหักไปยังบ้านเลยครับ เป็นไง รสชาติพอเห็ดแซ่บป่ะ
แซ่บครับ ตาปะ
สุดยอด
นี่ไผสู้ได้แล้วนะ
น่ะเห็นป่ะ
ตาปะแซ่บปะ
โอ้ยมาแซ่บ แซ่บบ่รสไม่มีอะไรสู้ได้นี่เลี้ยงพ่อดิสุดยอดแล้วเห็ดลาบอ่ะ ที่หนึ่งแล้ว มาพี่น้องมา นี่ครับคำใหญ่ๆ คุย นี่พี่น้อง แกงเหนียวตุ้ยๆ
น้ำพริก ไปมา
ขึ้นไม่เผา
นี่คือปลา ขี่มันคมไปเด้อ
สุดยอด
ถือเปล่าผมไป
จะทำด้วยนี่ คำยังไง ใส่ผักกับน้ำเลยนะครับ สุดปะ แมวก็อยากครับพี่น้องเอ้ยอยากจะเอาอย่างทุกแมวกินไปเนี่ย ไม่ได้ขี่กินอาหาร ผมบอกเลยว่าปลานี่แซ่บอีก
เราสุกเลย ขมขี้
ขี้ขมพี่น้อง คนน่ะเพียมันกินยาเนาะ
ไปไป
แซ่บบ่วัน ผมหูอื้อเลย
ขมขี้นะขนาดถึงน้อยๆนึงยังขมแฮะ
มือเนี่ยเอาใจขึ้นก่อน เขาอ้วนครับพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อ FC คำยังไง ครับ คุยครับ
แมวได้
โอ้พี่นั่นก็คุยดีเด้อพี่น้องเอ้ย
ง่ายว่าหมาจึงนึงจะตับ มากัน โอ้ยเหนื่อย
สุดยอดวะ แซ่บป่ะครับ
ค่ะเอาอิ่มแล้ว คำยานแล้ว
ครับยังไงนะ จะเอานี่ให้ FC เบิ่ง
โอ้เจ้า
เอาอีกคำหนึ่งอะไรอันสู้กันนะ คำสิปิดคลิปเลย หนาใครอุ้มทุ่มแล้วครับพี่น้อง
มาข้าวกินแล้วขอบ
ลูกค้าปิ้งมาแล้ว เอาคุยครับ พักพักพักบอล รีไหมนะ
บ่เป็น
บ่เป็นบ่ เบิ่งพอบ่เนี่ย
เออ ซาบิออกดังมุ้ย โอ้โห
เสน่ห์ ผักมิ่น ครับ ได้ลงหน่อยแล้วคลิปนี้ครับพี่ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเด้อพี่น้องเอ้ย ตามคุณกับผมมียังกล่าวครับว่าสวัสดีครับและจะนำ
สวัสดีจ้า
น้องบอลนะพี่นั่น
สวัสดีครับ
ครับผมไปแล้วครับผม